ข้อเสียของการใช้แป้งดับกลิ่นคืออะไรคะ
การใช้แป้งเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้แป้งได้นะครับ เพราะแป้งเนี่ยต้องเข้าใจกันว่าเขาเป็นสารที่ใช้ ลดความชุ่มชื้นนะครับหรือลดการเปียกชื้นได้ แต่ข้อเสียของการใช้แป้งเนี่ยในจุดจุดหนึ่งเนี่ยถ้าหากร่างกายเรามีการเปียกชื้นนะครับหรือมีความชุ่มชื้นเนี่ยเกิดขึ้นแป้งก็จะสามารถมีความสามารถในการดูดซับความชื้นอยู่ระยะหนึ่งครับหรือมีระดับหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าหากว่าความชื้นมีมากจนถึงว่าเปียกมากๆครับตัวแป้งเองจะไม่สามารถดูดซับได้จริงไหมครับลองคิดตามผมนะมันก็เหมือนเอาผ้าไปชุบน้ำมีผ้าอยู่ก้อนแค่นี้แต่ไปชุบน้ำเป็นคุหรือเป็นแบบกะละมังถังใหญ่ๆเงี้ยเราไปจุ่มปุ๊บแน่นอนว่าผ้าซับไม่ได้เมื่อซับไม่ได้เกิดอะไรครับก็เกิดการแฉะเกิดขึ้นครับเมื่อเกิดการแฉะนั่นคือผมจะอธิบายว่าแป้งเองนะครับเขาก็จะมีการเละครับลองเอาแป้งมันไปผสมน้ำนะครับใส่น้ำไม่เยอะมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับถ้าหากผมไม่ใส่เสื้อผมถอดเสื้อออกไม่เป็นไรครับใช้ไปเถอะไม่มีปัญหาหรอก แต่เมื่อไหร่นะครับที่เราต้องใส่เสื้อผ้านะครับที่จะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อทำงานเสื้อใส่เล่นนะครับว่ามันจะไปไหนล่ะคราวนี้แน่นอนอยู่แล้วมันก็ต้องมาติดที่บริเวณของเสื้อผ้าหรือเวณเส้นใยของเรานะครับเสื้อสีขาวก็กระทบมากหน่อย ตรงที่ว่ามันก็จะทำให้เกิดคราบเหลืองได้ถ้าหากทำความสะอาดได้ไม่ดีนะครับแต่ถ้าหากเสื้อสีดำล่ะก็เกิดผลกระทบน้อยหน่อยครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่เกิดผลกระทบก็เกิดเหมือนกันแต่ว่าลักษณะคืออาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนะครับผมและรวมถึงทำให้เกิดการแข็งครับถูกไหมเพราะตัวแป้งเองเข้าไปผนึกรวมกับเส้นใยที่เป็นพวกผ้าฝ้ายผ้าใยสังเคราะห์อะไรต่างๆครับทำให้ว่าเสื้อตัวนั้นนะครับมันก็ ไม่ดีอะเวลาที่เราแบบว่าใส่ไปแล้วมันก็เสียหายว่างั้นเถอะดังนั้นนะครับในการที่จะใช้แป้งในการดับกลิ่นกายเนี่ยผมว่าใช้ได้ครับแต่ไม่ควรใช้ร่วมกับในกลุ่มที่เป็นเสื้อผ้านะครับ